ธรรมดาไม่ส่องสิ่งที่ Elon Musk แบกเมื่อไปเยือนสำนักงานใหญ่ครั้งแรก อย่างที่เราทราบกันดีแล้วว่าในที่สุดดีลยักษ์ใหญ่ระหว่าง Elon Musk และ Twitter ก็จบลงอย่างสวยงามล่าสุดมีคลิปของผู้บริหารคนดังได้เดินทางไปสำนักงานใหญ่ของ Twitter พร้อมกับซิงค์ล้างมือเข้าตึกชวนเป็นภาพน่ารักมาก อยากรู้เหมือนกันว่าเฮียจะถือมาทำไมก่อน และตอนนี้ในส่วนของโปรไฟล์ใน Twitter Musk ได้ทำการเปลี่ยนตำแหน่งโปรไฟล์เป็น Chief Tweet อย่างเป็นทางการเรียบร้อยทั้งนี้ก็มีผู้คนที่เข้ามาชื่นชมมากมายและยังมีการเปลี่ยนชื่อที่อยู่ของเขาเป็นสำนักงานใหญ่ของ Twitter เช่นเดียวกัน แต่อย่าเพิ่งดีใจกันไปหากดีลการซื้อกิจการของ Twitter ไม่จบลงในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ตามเวลาของสหรัฐอเมริกา หากไม่เป็นเช่นนั้น การไต่สวนกรณี Twitter ยื่นฟ้อง Elon Musk ก็จะดำเนินการต่อไปต้องลุ้นกันว่าทั้งหมดจะจบลงภายในวันศุกร์นี้หรือไม่